แล้วก็ขอเชิญคุณแม่นะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับแล้วก็พี่ตีนะครับผู้กำกับนะครับเชิญบนเวทีนะครับที่มาเป็นสักขีพยานในงานแต่งงานน้องเขา ตามก็ตามเอ้ยตามมิวบ้างแล้ว โอเคเชิญครับ
ครับเมื่อวานที่เราคุยกันไว้ครับ คุณบอกว่าคุณอยากจะโยนในกระดาษทิชชู่แต่วันนี้เรามีดอกไม้
ฮะ ไม่แต่งงานแล้วเหรอ เดี๋ยวเชิญที่กับพี่ตีนะ พี่ตีกับพี่ตี ไม่อยู่ทางโน้นเดี๋ยวเราจะ ยัง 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 งั้นไมค์กับข้าวแม่ต้องเทียบมาถอยหลังลูกให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาจับมือจับมือครับจับมือนะจับมือกัน เขาจับมือกันแบบนี้จับมือกันจับมือกันจับมือกัน เขาจะโยนนะ หนึ่ง สอง
ทุกคนอยากให้ทำไหมครับ
So you want Mew and Gulf to ask to get married?
อ่ะคุกเข่าเลยครับ ขอหนึ่งท่าขอหนึ่งท่า
Get on your knee. Get on your knee. Everybody count down. 3, 2, 1.
จุดเลยจุดเลยจุดเลยจุด
คุณสัญญาว่าคุณจะซื่อสัตย์ต่อเขา ทั้งยามสุข ยามทุกข์ ยามไข้ และสบายดี คุณจะรักเขา และให้เกียรติเขา ชั่วชีวิตหรือไม่ รับครับ
รับครับ
เชื่อเลย VTR นี่พูดถึงแต่งกันแล้ว
ฉันไม่ยอมให้เธอเดินไปกับใครคนไหนฉันจะไม่ยอมปล่อยใครมายืนข้างเธอ ฉันไม่ยอมให้เธอเดินไปกับใครคนไหนฉันจะไม่ยอมปล่อยใครมายืนข้างเธอ มันคงเป็นความรักที่ทำให้ตัวฉันยืนอยู่ตรงนี้ มันคงเป็นความรักที่ทำให้ใจฉันไม่ยอมอยู่เสียที แม้ว่ามันไม่มีโอกาส แม้ว่าฉันต้องพลาดไปกี่สักทีแต่ว่าความรัก ก็ยังขอให้ฉันทำแบบนี้ ที่จะให้เธอจนกว่าเธอจะรับบอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉันถ้าเธอไม่รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อมหากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอมจะรอให้ฉันหยุดหัวใจคงต้องรอให้โลกหมุนไปก่อน มันคงเป็นความรักที่เปลี่ยนคำว่าชีวิตให้ฟังดูมีความหมาย มันคงเป็นความรักที่ทำให้การรอคอยเป็นเรื่องง่ายได้ แม้ว่ามันไม่มีโอกาส แม้ว่าฉันต้องพลาดอะไรมากมายแต่ว่าการรอคอยนี้ก็คุ้มเพราะมีเธอเป็นจุดหมาย จะให้เธอจนกว่าเธอจะรับบอกรักเธอจนกว่าเธอจะยอม เธอคือความสุขของฉันถ้าเธอไม่รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อมหากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอมจะรอให้ฉันหยุดหัวใจคงต้องรอให้โลกหมุนไปก่อน ในวันที่เธอนั้นไม่มีใคร ในวันที่โลกนี้ทิ้งเธอไป ในวันนั้นหันมามองเธอฉันจะยืนอยู่ตรงนี้ I will give you until you receive Say love until you will consent. You are my happiness. If you don't take it, I'm ready to restart again. Finally, you won't change. Never mind, I never give up. If you want to stop my heart, and if I turn back and gone forever, do you?
ถึงทุกคนคิดถึงทุกคนมากๆ ล่าสุดวันที่ 21 ที่ผ่านมาก็
ทันโจบิหวานใจ 3 year <laughs> 3 years old
Happy Birthday หวานใจด้วยครับ ก็ดีใจที่ยังรักกันอยู่ดี
ทันโจบิหวานใจ
จะบอกไงก็ยังอยู่ดีอะไรเงี้ยก็ดีใจที่แบบพี่ๆน้องๆก็ยังอยู่
ถูกป่ะ
ไม่คิดว่าเราจะเป็นส่วนหนึ่งในนั้น
ถูกถูกแหละ
เราเป็นส่วนหนึ่ง
ตรงขอมือทางนี้ทางนี้ทางนี้ ขอมือก่อนครับซ้ายขอมือ หน้าขอมือ มือซ้าย ขอมือ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้